ช่วงเชิญยิ้ม เชิญยิ้ม
สนับสนุนโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
เดี๋ยวไปส่งให้นะครับคุณคนสวยที่ห้องเลย อ้าวสวัสดีครับเจ๊ครับ
สวัสดีนะกี้เป็นไงวันนี้ขายดีหรือเปล่า
ครับผม อ้าวขายดีสิครับใครๆก็ชอบพัดลมไอเย็นฮาตาริครับ
เลิศมากไหนๆก็ว่างแล้วอ่ะมันนวดให้เจ๊หน่อยสิเจ๊เมื่อยมากปวดต้นคอที่สุดเลยอ่ะสงสัยเมื่อคืนจะนอนต
ตกหมอน
กเตียง
นะ
ถ้าสามีเจ๊สินอนดิ้นมากเลยโอ๊ยปวดทั้งเนื้อทั้งตัว มานวดหน่อย
ได้เลยครับเดี๋ยวผมนวดให้ผมนี่เมื่อก่อนเป็นหมอมาก่อนนะ
หมอนวด
หมอดู
อุ้ย
แต่ก็นวดได้จ้า
อ๋อดีมาก
แจ็คกี้ ทำอะไรกันเนี่ย นี่แกมีสิทธิ์อะไรอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาถูกเนื้อต้องตัวเมียฉันเนี่ยฮะ
สวัสดีครับเฮียครับ คือเจ๊เขาให้ผมนวดให้ครับ
ไม่ต้องนวดอยากถูกตัดเงินเดือนเหรอเข้าไปเลยมีอะไรไปทำเลย
ครับ
ตัวนี้ เธอทำอะไรหน้าที่เธอทำอะไรนะเธอต้องอยู่ที่บ้านทำกับข้าวเดี๋ยวสามีต้องกลับไปกินกับข้าวที่อร่อยอร่อย กลับไป
ได้แต่ว่าสามีอย่าโกรธเขานะ
ไม่โกรธ
เดี๋ยวกลับบ้านจัดให้ เลย
คืนนี้เธอต้องตก
อุ้ยตกเตียง
ตึก ที่บุโรจากชั้นห้า
อุ้ยไปก็ได้
ไปเลย บัดไส้
เฮียครับ แล้วผมต้องทำอะไรต่อครับเฮียครับ
จะต้องทำอะไรล่ะนวดฉันสิ
เฮียเมื่อยเหรอครับ
เมื่อคืนนอน
ตกหมอนเหรอครับ
ตกต้นไม้ นวดแล้ว
โอ้โห
ชี้หน้าทีหลังนะอย่าไปยุ่งกับเมียฉันเข้าใจไหมฉันหึงนะ
นี่ถามจริงเหรอเฮียเป็นมานานยังครับเนี่ย
ฉันเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วแหละอย่าว่าแต่ฉันเลย พ่อฉันก็เป็น
โอ้เป็นตั้งแต่ต้นตระกูล
ด้วยค่ะด้วยค่ะ หนวดเอาไว้เยอะๆแล้วหนวดฉันชอบ